แล้วว่า
แล้วทำไมเราถึงไม่มา เป็นคู่ชีวิตกันเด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 
เดเด
นะคะก็สำหรับก้อนสลามทุกท่านนะคะเคมี่จะทำการสู่ขอ Jolly Estaa นะคะเจ้าหญิงสลามดึกดื๋ย
เดี๋ยวไปหยิบแหวนแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบแหวน
มาเป็น ภรรยาของเคมี่นะคะเย้ย
นี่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 มามามาอ่ะอ่ะเตรียมนิ้วให้ละอ่ะเตรียมนิ้วอ่ะใส่เลยค่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไป
สวยมากมาค่ะ อืออือ
อุ้ย อ้า
เพราะฉะนั้นนะคะคู่ชีวิตของเคมี่คือ Jolly Estaa นะคะ แล้วทำหน้าเหมือนกันด้วยนะ
นี่นี่อิงอิง ตอนนี้เลยค่ะ
ขอให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
สาธุ
สาธุ
ลูกสนามและลูกมด
อืมใช่หน้าแบบ
ฮิฮิฮิบอย
ฮิบอย
โอ้ยตายมีความสุข
ใช่เพราะฉะนั้น
ดีใจที่แบบ ที่เคมี่กินของที่เขาทำแล้วแบบว่า อร่อยอร่อย
ไม่มีใครแข็งแกร่งได้เท่ามดตัวนี้แล้ว
โอ้
และไม่มีใครเหมาะสมกับ Jolly Estaa ได้เท่าเคมี่หรือเยอะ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 
คนเราอะค่ะชีวิตคนเราก็แค่คนที่ต้องการคนที่แบบว่ายอมกินอาหารที่เราทำอะทุกวันอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ใช่ เคมี่นี่แหละค่ะที่จะมาอยู่ เคียงข้าง Jolly Estaa เองเยอะ
วันหลังวันหลังเราดูของกินของเอสต้าเลยและขอให้เมย์เพมีโชคดีนะ
โชคดีค่ะเพราะว่า
โชคดีแล้ว
ได้เอสต้ามาเป็นของตัวเองเลยเยอะ
นะคะ
อืม เปลี่ยนสกุลไหมเคมี่จริงๆอ่ะเอสต้าต้องมาเปลี่ยนเป็นนามสกุลเคมี่
อุ้ย อุ้ยเป็นเมลากิเจสตา
ใช
อุ้ย่พอพอ ดีใจจัง
จริงๆแล้วคือเป้าหมายของ
การที่มาหาหนูก็คือ
ชายก็คือว่าสู่ขอนะคะ
อ๋อคือตอนแรกที่เคมี่ทำเป็นกลัวๆนี่คือแบบว่าแค่ทำให้หนูตายใจเฉยๆ
ใช่แค่ตายใจเฉยๆนี่แหละ
ให้หนูแบบว่าโอ้ไม่เป็นไรนะ
ได้พิสูจน์ไงได้พิสูจน์ความรักว่าจริงๆแล้วคือเคมี่พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ เป็นสีทนได้เป็นว่าทนได้โอ้
ใช่สิขึ้นได้ เอสต้าทำเมนูอะไรเคมี่สู้หมดเยอะ
โอ้ ยายบ้าสลับกัน อะไรคือจริงๆหนูจะเรียกเรียกชั้นเนี่ยอย่างที่ห้องที่อยู่ว่าเป็นชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งอ๋อ
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วก็คือแบบว่าส่วนที่กินข้าวอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างอีกทีก็ถ้าแบบ
อืมใช่ก็อารมณ์เหมือนชั้นจี
ใช่ใช่ก็คือจะเรียกนั้นชั้นจีแล้วก็เรียกเนี้ยชั้นหนึ่งแต่ว่าถ้า
อืม อืมชั้นหนึ่งนี่ก็น่าจะอยู่ชั้นเดียวกัน
อ้ายทำไมเราไม่
เดเด
เน่เน่
เดเด
เน่เน่
เดเด
เน่
เดเด
เน่เน่
แดแด แด นี่แหละค่ะ เนื้อคู่
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเราไม่
อันนี้เพิ่งรู้
ทำไมเราไม่
ทำไมละไม่
แดแด แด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  นี่แหละค่ะเนื้อคู่ เนื้อคู่ก็เป็นอย่างนี้ไง
เป็นกันและกันของกันและกัน่เนาะ
ใช
แล้วคู่มาตัวติดกันถ้าติดกันก็ดีสิคะ